มาแค่นี้ก็จะหลงเดินไป
กินข้าวเย็นครับ ไปอยู่บนถนนคนเดินนะครับเมืองเฉียงสิงครับย่าน เสี่ยวฟ่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้แวะกินข้าวเย็นครับ
หมดยังยัง
รีบมาชั้นสี่ครับ นี่ก็มากินปิ้งย่าง หมาล่าทุกอย่างหลากหลายครับตามสไตล์ อาหารไทยอะไร ไทยญี่ปุ่นไทยจีนที่มาขอเป็นปิ้งย่าง
เพราะว่าเขาลงตัวแล้ว
อ่าอ่า พอดี
เตาเตาปิ้งคืออันนี้นะครับอันนี้คือสุกี้สุกี้คืออันนี้นะครับเปิดไฟแล้วก็ เอ่อเลขหกก็จะแรงสุด นะฮะตอนนี้คือเปิดแรงสุดแล้วก็ปรับลงมาเลขหนึ่งคือเบาสุด นะครับตั้งไว้อยู่สามก่อนนะครับ
ปานกลาง
ใช่แล้วก็เวลาเวลาปิ้งไม่เหมือนเมื่อวานนะฮะเมื่อวานปิ้งย่างเกาหลีเขาไม่มีกระดาษอันนี้มีกระดาษเวลาปิ้ง
มีค่ะ มีเมื่อวาน
มีกระดาษ
มีใช่ไหม
มีค่ะ
ของผมไม่มีก็เลยเนี่ย บอกบอกไว้ก่อนมีกระดาษแล้วก็เอาน้ำมันไปฉีดที่กระดาษก่อนแล้วก็ค่อยปิ้ง
อืม
ไม่งั้นไม่งั้นมันก็จะติดกระดาษ
อันน้ำฉีด
ใช่
น้ำมันเป็นน้ำมัน
น้ำมัน
ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เป็นอาหารอะไร
เป็นบุฟเฟ่ต์มีทั้งหมดทุกอย่างเลย อาหารจีนอาหารญี่ปุ่นมีหมดเป็นบุฟเฟ่ต์ตักเองตักทานได้หมดเลยครับ ทุกอย่าง
แต่พี่รับเกาลัดเพิ่มอีกห่อหนึ่งนะคะ
ครับ
สั่งไว้แล้วแต่ว่าขอเพิ่มอีกห่อ
เขาเปิดแล้ว
เขียนเหรอคะเขียนเอาตรงไหนเออ
อ่ามันออกแล้วครับ
กันกันไหมใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ไหน ที่ไหน Changsha ร้านอาหารชื่ออะไรไม่รู้
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง
กินได้ทุกชาติทุกภาษานะ
ใช่
โอเคครับแต่แต่แต่แตกต่างกันตรงน้ำจิ้มแบบคนชอบไม่ชอบคนโอเคครับ
เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเขียนเป็นเนื้อวัวคือเป็นวัวที่ไม่ได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษคือเป็นหมูหมด นะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อวัวเขาก็จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ beef หรือว่าภาษาไทยวัวนะครับคือเนื้อวัวนะครับ อ่านี่ท่านไหนไม่ทานเนื้อวัวก็คือกินแต่หมูอย่างเดียวก็ตัดที่เป็นภาษาจีนหมดก็คือหมูนะครับ ตักทานได้เลยนะครับอาจารย์นะครับไปตักทานได้เลยนะครับทุกอย่างนี้ฟรีหมดที่ที่อยู่ในร้านนะครับไอศครีมผลไม้นะครับเครื่องดื่มต่างๆรวมอยู่ในค่าอาหารหมดเลยนะครับไปหยิบทานได้หมดเลยนะครับ
สองพอเนาะ จ้ะ สองพอ
โอ้กินอาหารฝรั่งเนาะคือว่า เอาแล้ว ได้ของฝรั่งแล้ว น้ำอัดลมจะอยู่ทางซ้ายนะคะ
อ่านไม่ออกเลย ได้อะไร
เนื้อวัวเนื้อหมู
อันนี้ใช่ไหม อ๋ออันนี้อันนี้เนื้อวัว
อันนี้เนื้อวัวเนี่ย
อันนี้อันนี้เนื้อหมู ช่วยใส่ช่วยใส่พวกนี้ไปแยกช่วยใส่พวกนี้แหละ เป็นแยกแยกประเภทได้เลยแยกแยก
นี่เราใส่จานไปแล้วอ่ะ
อ่ะ
จานละโต๊ะเลยก็ได้ค่ะเผื่อ
ไม่เป็นไร
ใช่
ครับ
ผสมโค้กไหมหนูมีลีผสมโค้กไหม
พอได้อยู่ครับ
ได้ได้โอเค
พอได้บ้างครับ
เที่ยวโค้กมา
<laughs> ครับ ได้ครับแซ่บบ่ อร่อยไหมครับพ่อ
รสชาติดีกว่า
ครับ
ทุกวัน
ครับ <laughs> ครับ
มันหลากหลายไง
ชอบไหม ไปไปเลือกได้อะไรบ้างลูก หลายอย่าง ถูกใจไหมครับวันนี้
ถูกใจครับ
ถูกใจมาก
หลากหลายสินค้าวันนี้
อันนี้หอยอะไรอ่ะ
ไอ้กิบกี้
ไหน
อร่อยหลากหลาย
อร่อยไหม
มาก แต่ไม่รู้จะกินอะไร
จริงอ่ะ
มันเยอะจริงๆค่ะโอเคมากค่ะ
อืม ครับผม
น่ากินมาก
เนาะมันโอเคมาก
ถูกใจไหมครับ
ค่ะถูกใจมาก
ใจมากครับถูกใจไหมครับ
ถูกใจค่ะ
ถูกใจ
ตลาดนะคะ นี่คือภาพลวงตาค่ะแต่จริง
ครับ ครับ ทำอะไรครับ
มันข้าวสามมื้อเย็น
ทำอะไร
น้ำมันไม่ให้กระดาษมันไหม้
อ๋อ
อันนี้
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจค่ะ
ครับ
นิดหน่อยวันนี้ อันนี้ห้ามบริการนะคะ
ครับ บริการ <laughs> บริการตัวเอง <laughs> ครับโอเคนะ โอเคไหมครับ โอ้ โอเคไหมครับ ถูกปาก
คนถ่ายน่ะกินหรือยัง
คนถ่ายนะครับ
มันโอเคมากเลย
เราครับ
แต่ ไม่คุ้มค่าหัวเขาหรอก หัวละสามบาท มามา วางวางวางกินนับไป ก่อน มากินนับให้ มาชิ้นเดียวน่ะ
แล้วก็ เอ่อนี่ก็อยู่ที่
โอของหวาน
เอ่อย่านเขาเรียกย่านอะไรสี
ต้นน้ำใช้
ชางซีชาง เซียง ย่านฉางเซียงใช่ไหม ฉางเซียงเอ่อของเมืองฉางซีนะครับก็เป็นถนนคนเดินนะครับ ที่ร้านอันนี้อยู่ชั้นสี่นะครับเพราะนั้นก็ เมื่อกี้ถามไกด์เขาบอกว่าคนหนึ่งก็ ร้อยกว่าหยวนก็ตกประมาณ ก็หยวนหนึ่งเอาตีง่ายหยวนหนึ่งห้าร้อยคร่าวๆเนาะ คือสี่ร้อยกว่าบาทนิดๆสี่ร้อยใกล้ห้าร้อยก็ตีห้าร้อยบาทแต่ก็บอกร้อยกว่าบาทเอ่อร้อยกว่าหยวนก็สมมติร้อยยี่สิบ ก็ประมาณร้อยสามสิบก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทอะไรประมาณนี้ หกเจ็ดร้อยบาท ถามว่า ถามว่า ปิ้งย่างมันมีทุก พูดตรงๆทุกสัญชาตินะไอตัวต่างกันคือตรงที่ไอเป็น เป็นผงเป็นน้ำจิ้มนะอย่างของอินเดียของเกาหลีของไทยของอะไรมันจะมีให้เลือกประมาณผมลายตามสักสี่สิบอย่างมั้งเพราะนั้นก็พวกอาหารเป็นต้มก็ต้องธรรมดา นั้นก็ เมื่อกี้ถามว่าคนจีนนิยมไหมบริยมมากเสาร์อาทิตย์มากันตึมหาที่ว่างไม่มี
สี่ร้อยบาท บ้านเราสี่ร้อยกว่าแต่ว่าแพง
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ถ้าสนใจ
มันไม่อั้นประเทศที่ไม่อั้นเนาะ
ใช่ค่ะสี่ร้อย
สองร้อยเก้าเก้าอะไรเงี้ย
ใช่
สองสองสามเก้าสอง
ถ้า
สี่ร้อยกว่าก็มี
ถ้าถ้ามาก็มามามาได้ก็ตรงที่จุดรถไฟฟ้านะครับขึ้นลงตรงสี่เหลี่ยมไอ้ตรงจัตุรัสนะครับไอ้จุดตัดถนนตัดกันนะ โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวดูสนใจก็มาด้วยครับ ก็หลากหลาย
ใจก็ขี่รถมาเด้อ
คือความหมายคือผมมองดูไอ้คำว่าตัวเงินมันแลกได้เท่าไหร่อันนั้นไม่ใช่สำคัญตัวเงินคำว่า อาหารหนึ่งชิ้นน่ะ เราจ่าย ของเรากับของเขามันต่างไม่ต่างครับ ของเราจะจ่ายประมาณเท่าครึ่ง หรือเกือบสองเท่าเพราะฉะนั้นอย่างอาหารของเราเราจ่ายสูงสุดประมาณสี่ร้อยเก้าสิบเก้าหรือสี่ร้อยบาทแต่ทีนี้ประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทถือว่าครึ่งต่อครึ่งนะ เพราะฉะนั้นเราก็แพงพูดถึงตัวเศรษฐกิจนะไม่พูดไม่ถึงตัวเงินนะครับ คนในการค้าขายมันจะแพงกว่าเรา เพราะฉะนั้นจะซื้ออะไรเพราะฉะนั้นเวลาเขาไปบ้านเราเนี่ยเขาจึงแบบใช้จ่ายได้เต็มที่ เต็มที่นอนโรงแรมก็ สมมติจ่าย ก้อนหนึ่งก็จะได้สองคืนเอาประมาณนี้แต่ของเราเอาถึงเงินมากำหนึ่งก็จะได้ต้องถือสองกำถึงจะได้หนึ่งคืน นะครับโชคดีมีตังค์ใช้ครับนี่รีวิวข้อมูลให้ดูครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกแปด ครับจะขึ้นเครื่องแล้วครับอันนี้ก็เป็นมาจากอัญชลีนะครับก็มาไม่รู้คุ้มหรือเปล่าจ่ายอุตลุดด้วยเนี่ยข้าวของแต่ละอย่างกินโอ้โหผู้ด่าบ้าข้างครับผมกินได้น้อยครับ แต่สมาชิกก็คือคุ้มนะครับ <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ